สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกวันนั้นใช่ไหมว่ากินแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็ผลสรุปก็คือถ่ายดีโคตรโคตรนะ บอกเลยนะครับว่าถ่ายมาเป็นผักเลยนะนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหข้างล่างนี่เราไม่ได้กินผักนะ แต่ออกมาเป็นผักอะ่ะ คิดดูแล้วกันว่ามันมีผักเยอะแค่ไหนในนี้ครับ บอกเลยว่าต้องลองเองนะถึงจะรู้เนาะนะ ต้องลองเองนะครับถึงจะรู้นะครับของพีอีแหลกนะ อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อยจริงนะ เท่าที่พิสูจน์มา เจ็ด วันนะเนี่ยผม test มา เจ็ด วันแล้วนะ วันแรกนะจะออกแบบวิวๆหน่อยนะ วันแรกเหมือนปรับสมดุลลำไส้อยู่อะอ่ะนะมาปรับสมดุลลำไส้อยู่มันก็เลยรู้สึกแบบ มันยังรู้สึกแบบว่าเออยังเสียท้องอะเอาตรงอะนะแต่บางคนก็ไม่เป็นนะ อย่างแฟนผมอะกินง่าย ๆเลยนะครั้งวันแรกนะ คือแบบถ่ายสบายเลยนะครับเขาเป็นคนที่ถ่ายยากมากสามวันทีอะครับ ถ้าไม่กินนะบอกเลยไม่ถ่ายนะอ่าจริงๆไม่ถ่ายนะ โคตรยากเลยนะ แล้วก็ข้อดีของการถ่ายทุกวันนะครับ อย่างที่บอกนะ ผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นนะ หน้าก็จะดีขึ้นนะ